เร่งเร่งเร่ง หว่านแหอยู่คลองด่านนู่น
แต่ละพอกูจับแผลพอเห็นปลาเลย
ปลานี้ไว้ว่าปลาย่านเนาะพ่อ เอา <laughs> อยู่ขอฟังนี่บ่
มันอยู่ก็ฟังเนี่ย
เฮ้ยมีแต่ใบไม้ เดี๋ยวเดี๋ยวพ่อ เออ นี่ <laughs> มือกล่อง หว่านแหอยู่เนี่ยคลองด่าน <laughs> เอาพอแล้ว นี่ เอาแล้ว <laughs> เอาได้อยู่ได้อยู่ รุ่นรุ่นรุ่นรอบนี้ได้วะเลย
นี่
บ่มีซ้ำ คันมีเห็นโตแล้ว รอบนี้บ่ได้ เราเมื่อกี้ได้สองโต
โอ้ยอยู่ติด
<laughs> พ่อพ่อไปโยนลง <laughs> พ่อไปโยนเลยตำหมดไป มีบ่ มีหรือเปล่ามีโอ้เดี๋ยวโอ้โหฟ้าฟ้าฟ้าขึ้นมาฟ้าขึ้นมาเลย <laughs> เต็มแหเลย <laughs> โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ปาด เต็มแหเลยรอบนี้ <laughs> ว่าแล้ว ปลายังก็พอ ปลากระบอกบ่ โอ้ปลากระบอก โอ้ เกือบสิบตัวแล้ว
เออโอ้เห็นบ่
อ๋อถ่ายคลิป
มันหยังนั่นน่ะ
โอ้ปลายังพอเนี่ย มาน้ำบ่
มานั่ง
โอ้นี่มันมันกัดบ่พอ มาน้ำครับมาน้ำโอ้มีหอดมาน้ำ ปล่อย โอ้รอบนี้แม่แน่นอนเนี่ย
ประวัติศาสตร์ครับ
แน่นอนแน่นอนอ๋อ เป็นซิปเลย รอบเดียว ขนาดว่าน <laughs>
ว่าจังหวะครับ
ว่าน ว่านเกือบก้นตกน้ำ